คุณจำไว้เลยนะ ทุกครั้งที่คุณโดนปฏิเสธ หรือทุกครั้งที่คุณถูกทิ้ง ให้คุณคิดแบบนี้เลยนะคะ นึกถึงเวลาที่คุณสอบนะคะ ก่อนที่คุณจะเข้าห้องสอบเนี่ย คุณต้องทำแบบฝึกหัด เกี่ยวกับการสอบครั้งนั้นน่ะ ไม่รู้กี่ร้อยข้อถูกไหมคะ คุณต้องเตรียมตัวก่อน คุณต้องทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามทำไปเรื่อยๆทำเยอะๆ เพื่อเพื่อว่าตอนที่สอบจริงเนี่ย คุณจะทำมันได้แบบลื่นไหลแบบ flow เลย แล้วก็ทำทันเวลา ถูกไหมคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่คือแบบฝึกหัดเอริโก แบบฝึกหัดที่จะทำให้ you เนี่ย เข้าไปสู่เส้นทางที่เจอคนที่ใช่จริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ you จะต้องทำตอนนี้นะ you ห้ามมาทำหน้าเศร้า you ห้ามมาทำหน้าผิดหวัง ไม่ได้ โดนปฏิเสธมา สิ่งที่ you ต้องทำคืออะไร you ต้อง happy you ต้อง enjoy you ต้องมีความสุขสุดๆไปเลยนะ you ต้องไม่สนใจ you ต้องคิดว่านี่แค่ exercise ของ you ไม่ใช่สอบจริง เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเลย กลับไป happy กลับไปมีความสุข ครูบอกเอริโกแบบนี้ เรา control จากข้างใน ไม่ใช่ control ข้างนอก